ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา เช้าวันนี้ ก็มีความรู้สึกขึ้นมาในใจ อยากจะพูดจากกันในเรื่อง กระแสโลก และกระแสธรรม คำว่าหลุมพรางชีวิต ของพวกเรา ที่ได้มีโอกาสเกิดมาใช้ชีวิตกัน มนุษย์เรานะต้องย้ำเรื่องราวของกายและจิตใจ สิ่งที่เราใช้ชีวิตในกระแสโลกนั้น หลุมพรางที่เราจะต้องระมัดระวังและสังเกต ตรวจสอบตัวเราก็เป็นเรื่องความหลง หลงไปชั่ว การที่เราใช้ชีวิต โดดเดี่ยว ยังไม่มีชีวิต คู่ครองหรือครองเรือน แล้วก็หลงไปสู่การชีวิตครองเรือนนะครับสืบลูกหลาน ทำให้เกิดมีการยึดมั่นถือมั่นในเรื่อง การทำหน้าที่ของเราต่างๆ ขณะที่เรา ใช้ชีวิตกระแสโลก ความเปลี่ยนแปลง หรือความที่เราต้องรับรู้และก็เรียนรู้ชีวิต ในเยาว์วัยท่ามกลางนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องตักเตือนตัวเราเอง ให้เร็วขึ้นนะครับถ้าเรา ยังใช้ชีวิต คล้อยตามกระแส โลกที่เรามีโอกาส นะใกล้ชิดดูแล จากคุณพ่อคุณแม่หรือบรรพบุรุษเรา ก็ทำให้เรา อาจจะคล้อยตามในกระแสเพลิดเพลิน ไปตามความคาดหวังต่างๆสิ่งที่เป็นหลุมพราง ทำให้เราเกิดความรู้สึก มุ่งหน้าสู่การแข่งขันนั้นก็ทำให้เราเผลอตัว ในเรื่องกายวาจาใจของเรา ที่จะฝึกฝนอบรมทางกายอบรมทางใจของเราในกระแสโลก มนุษย์เรานั้นเป็นสัตว์เป็นชีวิต ในกลุ่มในสังคมต้องมี กิจกรรมร่วมกัน แต่สิ่งเหล่านี้ถ้าเราตกหลุมพราง เราจะสลัดตัวเอง ไม่ให้อยู่ในกลุ่มในสังคมที่มี การเกี่ยวข้องซึ่งกันและกัน ก็จะแบ่ง ตัวตนของเรานะครับในสิ่งที่เรา มีเหตุปัจจัยสี่หรือ เราขาดตกบกพร่องเหตุปัจจัยสี่นี้ หรือสิ่งที่เรามองภาพชีวิต ในขณะนั้น มีความคาดหวังในสิ่งที่เราอยากมีอยากเป็น อยากได้มาครอบครอง ก็ทำให้เกิดความ อิจฉาริษยากันในกระแสโลก ก็จึงเกิดการเบียดเบียนของการใช้ชีวิต ทั้งความคิดและการกระทำต่างๆก็จะทำให้ชีวิตแนวทางเหล่านี้ นะผิดพลาดของการดำเนินชีวิตเรา ถ้าเราไม่มีการตักเตือนตัวเอง ในเรื่องศีลธรรมแล้ว กตัญญูแล้ว เราอาจจะทำให้เรา ไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างราบรื่น นะ เบื้องต้นท่ามกลางถึงบั้นปลายชีวิต ให้เกิดความสมบูรณ์แล้วก็เป็น ตำนานชีวิต อันดีงามได้ เพราะนั้นสิ่งที่เรา คำนึงอยู่เสมอนั้นในเรื่องการใช้ชีวิตโลก การดูแล ร่างกายการดูแลหน้าที่ของเรา นั้นจะหลากหลายวิชาชีพก็ตามสิ่งที่สำคัญและก็เป็นเรื่อง ต้องมีการพัฒนา ของเหล่านั้น ก็เป็นเรื่อง คิดเรื่องกระทำทางกายก็ดีนะครับทางการกระทำที่เราต้องใช้ ความนึกคิดก็ดีจะต้องควบคู่กันไป ถ้าเรา ไม่มีกับความคิดไม่ควบคู่กับการกระทำแล้วจะทำให้โอกาสต่างๆ ขาดหายไป แล้วก็ใช้ชีวิต จะสร้างสิ่งที่เป็นตำนาน นะเป็นรูปแบบหรือรูปธรรมนั้น ก็จะไม่ค่อยชัดเจน เท่าไหร่นัก จะใช้ชีวิตท่ามกลางในเรื่อง นะเป็นภิกษุภิกษุณี หรืออุบาสกอุบาสิกานั้น ก็ต้องมีความมุ่งมั่นขยันหมั่นเพียรทำให้เกิดพฤติกรรมทางกายของเรา นะครับ สู่ความขยันหมั่นเพียร ตั้งแต่เริ่มนะครับ คนเราตั้งแต่เริ่มเยาว์วัยเนี่ยตั้งแต่เริ่มแรกๆของชีวิต ต้องมีการเคลื่อนไหว ในยามเช้าขึ้นไปเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ยามเช้ายามเที่ยงยามเย็น ตำนานโบราณก็มีการตักเตือนไว้ความเป็นมงคลอย่างยิ่ง นะครับยามเช้านะครับ ความเป็นมงคลอยู่ตรงหน้า นั่นก็หมายความว่าให้เรา นะตื่นด้วยความรวดเร็ว ในยามเช้าเพื่อจะให้รับแสง สว่างเพื่อจะมีการมุ่งมั่น สู่การทำหน้าที่ต่างๆทั้งความคิด ทั้งการกระทำของเรา ก็จะทำให้เรานะมี การชี้นำจะต้องทำความสะอาดยามเช้าหน้าตา นะครับสิ่งที่ต้องพูดต้องกระทำนั่นเอง ก็ทำให้เรานะน้อมถึงชีวิตความเป็นมงคล ความเป็นตกหลุมพรางของเราหรือเปล่านะครับ ถ้าเรา <coughs> ขาดตกบกพร่องความเป็นมงคลยามเช้า ก็เท่ากับเราขาด สัดส่วน ของการพัฒนาชีวิต นะในกระแสโลก ให้มีเป้าหมายอย่างครบถ้วนและคล่องตัว นะครับจึงจำเป็นมากที่เราจะต้อง นะฝืนความเป็นไปของตัวเรา นะครับจำเป็นต้องตื่นยามเช้าก่อนตะวัน หรือพระอาทิตย์ จะมีการขึ้น นะครับก่อน เพื่อจะรับแสง นะครับ ให้เกิดการรับแสงเสียก่อน จากนั้นเนี่ยก็มีการพัฒนาการ จากความคิดและการกระทำนะครับสั่งสมไปด้วย การประพฤติปฏิบัติพัฒนากระแสโลก แล้วก็เป็นการสั่งสอนนะครับสืบลูกหลานด้วยเหมือนกันนะในรูปธรรม ที่เราได้แสดง พฤติกรรมของเราในการตื่นเช้า หมายถึงเราสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นจากการเคลื่อนไหวจากการ เป็นไปตามธรรมชาติชีวิตมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายทั่วไป สังเกตดูได้ยินยามเช้าก็จะมีไก่มีนกมีสิ่งที่ตักเตือน นะให้พวกเราได้รับรู้ว่าชีวิตจะต้องประกอบไปด้วยการเคลื่อนไหวยามเช้า นะครับไก่ก็ขันนกก็ร้อง นกกระเหว่าก็เหมือนมีเวลาในการ ที่จะปลุกพวกเรานะครับให้ตื่นขึ้น ทีนี้ สิ่งที่เป็นมงคล ยามกลางวันนะครับ ก็เป็นเรื่อง การสำรวจตรวจสอบ ความร้อนเย็นในกาย นะความที่เราจะบริโภคอาหารปัจจัยสี่นั้น พอดีพอควรนะครับยามกลางวัน นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา ต้องระลึก ในเรื่องดูแลร่างกายนะก็คือการพักชั่วคราว หรือหยุดพิจารณาชั่วคราวนะครับ เพื่อให้ร่างกายของเรามีการ นะครับ สร้างความพอดี นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เป็นกลางวันก็เป็นเรื่องที่เราทบทวน กิจกรรมยามเช้านะที่เรา ได้มีโอกาส เคลื่อนไหวมา เกิดประโยชน์ อะไรบ้าง หรือเกิดโทษเกิดภัยกับตนและคนอื่นหรือไม่ จากนั้นช่วงบ่ายช่วงกลางวันเนี่ยไปถึงยามเย็น ก็ให้เรามีพฤติกรรมการใช้ชีวิตให้ก่อประโยชน์ในเรื่องหน้าที่ต่างๆนะครับเสร็จแล้วยามเย็นยามค่ำเราก็มีการสำรวจ สิ่งที่เราได้มีพฤติกรรมกระทำนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราต้องหยุดการกระทำก็คือจบก็คือมีการ ทำความสะอาดนั่นเองนะครับ นั่นเขาเรียกเช็ดเท้าตอนยามเย็น ก่อนที่เราจะเข้าหลับเข้านอน นะครับก็เป็นกิจกรรมที่เราหยุด พักสังขารร่างกาย นะครับเพราะฉะนั้นเป็นมงคลหรือเป็นกิจกรรมต่างๆถ้าเราทำพฤติกรรมเหล่านี้ วงจรชีวิตในหน้าที่ของเรา ก็จะมีการคิด มีการกระทำทั้งร่างกายของเรา นะครับในหน้าที่ต่างๆครบถ้วนถูกต้อง สิ่งสำคัญอันนี้เป็นเรื่อง คู่กันระหว่างความคิด แล้วการกระทำนะครับให้สอดคล้อง เพราะฉะนั้นถ้าเรา สังเกตพิจารณาความสมบูรณ์หรือความเจริญนั้น ก็คือการแสดงบทบาทชีวิตตัวเรานะครับ ให้ผู้ที่สืบทอดต่างๆได้มองได้เห็น ได้ยินได้ฟัง เป็นต้นแบบของชีวิต ด้านพฤติกรรมภายนอก และสิ่งที่เราจะต้องมีการพัฒนาคู่กันระหว่างพฤติกรรมทางกายในกระแสโลก เพราะฉะนั้นจะต้องคู่กันก็เรื่องสร้างจิตสำนึกต่างๆนะครับ ในเรื่องจิตใจของเราในฝักใฝ่ นะสิ่งสำคัญมากก็คือเรื่องศีลธรรม แล้วก็มีระเบียบกตัญญู เหล่านี้ก็มีผลต่อไปนะครับทำให้ชีวิตบุคคลนั้น จะได้รับความไว้วางใจไปด้วย จากสังคมข้างเคียง จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไว้วางใจ นะเด็กๆหรือลูกๆหลานๆหรือจะเป็นเด็กๆก็น้อมเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ไปด้วย ด้วยเหตุการที่ กระทำทางกายวาจาใจ มีศีลธรรมมีการอดทนมีระเบียบวินัยมีความกตัญญู เหล่านี้แหละครับ เป็น คุณค่า อันยิ่งใหญ่ของชีวิต การที่เราใช้ชีวิตนะตั้งแต่ทั้งสามวัย เหล่านี้เป็นเรื่อง นะใช้ชีวิตย่อมมีความบกพร่องผิดพลาดเป็นเรื่อง ปกติ แต่การปกตินั้น จะต้องมีการแก้ไข นะครับไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำๆจนกระทั่ง ปล่อยชีวิตให้สูญค่า หมดคุณค่าของชีวิตไป นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรา ไม่ได้มีการน้อมไม่ได้มีการเรียนรู้เรื่อง นะบาปบุญคุณโทษ และชีวิตของเรา เกิดมาแล้วเราใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าของเราหรือไม่ หรือจะไปตกหลุมพรางในกระแสโลก ในความหลงต่างๆหรือเปล่านะครับ และสิ่งที่เราจะต้องควบคู่กันก็เป็นเรื่องสร้างจิตใจของเรานะครับจากการที่เราได้เรียนรู้ ได้กระทบได้เรียนรู้มาตามความเป็นจริงนั้น เราจะใช้ชีวิตอย่างไรในการที่เรา ท่ามกลางแล้วก็ถึงบั้นปลายชีวิตของเรา นะครับแต่ความเพลิดเพลินก็ทำให้เราคล้อยตามกระแสโลก นะทำให้เราถึงเป้าหมายปลายทาง เราจะเป็นนักบวชหรือไม่ นักบวชหมายถึงชีวิตตามลำพังที่ต้องเสียสละ ตนเองนะครับ ไปสู่การเรียนรู้ไปสู่การกระทำอย่างมีระเบียบวินัย นะมีกฎเกณฑ์ต่างๆนะครับ เพราะพวกเราทั้งหลายที่มีโอกาสใช้ชีวิต นะครับ ก็จะต้องยอมรับกับความเป็นจริงเหมือนกันนะครับถ้าเราถึงบั้นปลายเนี่ยหรือท่ามกลางไปปลายจนกระทั่งถึงบั้นปลาย เราจะพลิกตัวเพื่อจะทำการแก้ไข โอกาสบั้นปลายชีวิต ทางกายน่ากลัวจะหมดโอกาสทางหน้าที่ ก็โอกาสน้อย ทางที่จะพูด ถึงจะมีโอกาส ก็ไม่มีโอกาสที่จะไปใช้ ชีวิต นะของตนเองได้ เพราะสิ่งที่เป็นตามความเป็นจริงนั้น เนี่ยตามที่เราได้เห็นได้ศึกษา มาแต่โบราณ มนุษย์เรา เป็นวงจรชีวิตนะครับ อย่างไรก็ตามการเดินทางของชีวิตเรานะครับ เป็น เบื้องต้นท่ามกลางถึงบั้นปลายชีวิต เราจะเห็นนะในปัจจุบัน นะการที่เราเห็น ผู้เฒ่าผู้สูงวัย นะครับจะเริ่มหมดวาระหน้าที่ ลงไปเรื่อยๆ เมื่อหมดหน้าที่ไปเรื่อยๆเราจะเห็น ความว้าเหวอ้างว้าง แล้วก็หมดเวลาไปเอง ถึงแม้ว่าเราจะมี นะครับหมู่มิตรสหายหมู่สังคม สั่งสมไว้ดีก็ตาม แต่ถึงจุดสุดท้ายชีวิต ก็จะเดียวดายเนื่องจาก สังขารร่างกายของเราเสื่อมถอย จนกระทั่งหมดโอกาสสู่การเคลื่อนไหวแล้วก็ทำหน้าที่ นะพบปะ หรือร่วมกิจกรรมต่อกันและกัน นะครับสิ่งเหล่านี้เราได้น้อมตามความเป็นจริงในกระแสโลก ก็จึงมาเล่าสู่กันฟังว่าหลุมพรางต่างๆของชีวิต จะต้องประกอบไปด้วย สิ่งที่เรากระทำภายนอกในกระแสโลก ตั้งแต่เริ่มการตื่นการใช้ชีวิตของเราใช้ความคิด ใช้การกระทำให้มีความ เป็นไปโดยธรรมชาติที่เราขยันหมั่นเพียร สร้างบุญสร้าง กุศลกัน เพราะฉะนั้นหน้าที่ต่างๆในกระแสโลก นะอันดีงาม ก็เรียกกันว่าเป็นบุญกุศลร่วมกัน แต่ถ้าหน้าที่ในกระแสโลก เกิดการเบียดเบียนกันก็ทำให้เกิดการสร้างบาปสร้างอกุศล สั่งสมไปในกระแสหน้าที่ของเรา ก็จะทำให้เรา ได้รับ ตามความเป็นจริงในบั้นปลายชีวิตของเรา นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราพูดเราจะกระทำ เราจะใช้ชีวิตของเรา ในรูปแบบตัวเราตามลำพัง หรือในรูปแบบ เราใช้ชีวิตร่วมกับสังคม แล้วก็ร่วมกันทำหน้าที่โดยสุจริต ในการหรือไม่ ถ้ามีการตรวจสอบ เราก็จะยอมรับ ในบุญและวาสนาของแต่ละคน ว่าการที่ใช้ชีวิตในกระแสโลก จะได้รับความสุขความสมบูรณ์นั้น เราต้องสร้างหนทางของตัวเรา ตั้งแต่เริ่มเยาว์วัยนะครับ ตั้งแต่เริ่มเยาว์วัยนะคิด ทำแล้วก็ ไตร่ตรอง พฤติกรรมของเรา ในการที่จะใช้ชีวิต ถึงบั้นปลายชีวิต นะครับถึงแม้ว่าถึงบั้นปลายชีวิตหรือไม่ก็ตาม เราก็ต้องคิด และก็ต้องกระทำนะครับ มีระเบียบมีความกตัญญูอ่อนน้อมถ่อมตนเหล่านี้ มีแต่ความเจริญนะครับทำให้ ไป ถิ่นหนึ่งแดนใด ก็มีความหอมเขาเรียกว่ามีความรู้สึกอบอุ่น แล้วก็ไม่เกิดความรังเกียจ เท่าไหร่นัก แล้วก็จะไม่เกิดความรังเกียจ ไปในที่สุดเอง เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องการสั่งสมการสร้าง พฤติกรรมนะครับของตัวเอง นะครับการให้เกียรติ สามีหรือภรรยา นั้นเป็นเรื่อง ต้องทบทวนไตร่ตรอง นะครับไม่ใช่หมายถึงเรามีอำนาจการเป็นสามี เราก็จะใช้หน้าที่สามีของเรา นะครับเบียดเบียน ภรรยา โดยใช้วาจาบ้างโดยใช้การกระทำบ้าง หรือภรรยาก็ไม่ได้ให้เกียรติสามีนะครับ ก็ทำให้ความรู้สึกอบอุ่นตั้งแต่เราใช้ชีวิต ในเบื้องต้นท่ามกลางแล้วก็ถึงบั้นปลาย ก็ต้องยอมรับผลของเรา ในความประมาท ในการที่เราหลงไปสู่กระแสโลก ในตัวตนในหน้าที่ของเรา ก็ได้เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นต้องควบคู่กันนะครับชีวิต นะสามีภรรยาเนี่ยลูกหลานสังคมนี้ จะมีความสุขร่วมกันก็ต้องมีการสร้างจิตสำนึก ในหน้าที่ นะครับการอ่อนน้อมการ พิจารณาสิ่งที่เราต้องเกี่ยวข้อง ก็จะเกิดคุณประโยชน์ อย่างยิ่งต่อกันและกันด้วยนะครับ เพราะสิ่งที่เราอยากจะมาทบทวนกันในเรื่อง กายและใจนี้ นะครับ ในโลกก็ดีในกระแสธรรมก็ดีนั้น ต้องสังเกตหลุมหรือตกหลุมตก แนวทางของกายและจิตใจของเราอย่างไรบ้าง จึงให้ยก กำลังใจในพระธรรมอยู่เสมอว่าชีวิต ไม่เที่ยงชีวิตเป็นทุกข์ จิตใจนั้น นะครับก็เช่นกันนะครับ ความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ก็เกิดขึ้นอยู่เสมอเหมือนกัน เรียกว่าทำให้เกิดความหลงในเรื่อง ไม่พัฒนาทางจิตใจนะครับ จนเห็นตัวตนของเราอย่างความเป็นจริง นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา จะเกิดความโลภเนี่ยหรือความหลงนั้น นะครับ ก็เป็นเรื่องที่เราต้องสังเกตพฤติกรรมของเรานะครับ แล้วความโกรธก็เกิดจากสิ่งนี้ ความหลงเป็นตัวเหตุเหมือนกัน นะ เพ <clears throat> ราะนั้นพวกเราที่ได้มีโอกาส มาไต่ตองมาทบทวน นะครับในเรื่อง การประพฤติปฏิบัติตนคู่กันระหว่างชีวิตกระแสโลก นะครับจะตกหลุมหรือไม่ตกหลุมก็ตาม ก็ไม่ได้หมายความว่าจะให้ผู้อื่นนั้นมากระทำ แต่ถ้าหากว่าเราสามารถกระทำหรือประพฤติปฏิบัติเอง ในหลักเกณฑ์นะครับ พระรัตนตรัยแล้วเราก็จะมีความพอดี ของเรานั่นเองนะครับ ก็มีเรื่องราวนะครับ มาเล่าสู่กันฟัง ในยามเช้านะครับเป็นเครื่องเตือนตัวเอง นะครับความเป็นมงคลอย่างยิ่งเราจะต้องเคลื่อนตัว ก่อนพระอาทิตย์จะขึ้นนะครับ เพื่อจะสร้างความเป็นมงคลให้เรานะครับใช้ชีวิตอย่างคล่องตัวและมีความเจริญขึ้น นะครับ นั้นการที่เรา ยามเย็นยามค่ำเราก็จะมีการเช็ดเท้า ก็เพื่อเกิดความเป็นมงคลในการที่ จะพักร่างกายของเรานั่นเองนะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้ต้องควบคู่กันในการใช้ชีวิตกระแสโลกและในกระแสธรรมของเรา นะครับ วันนี้ก็พอสมควรกับเวลานะครับก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ